เริ่มต้นเลยก็อย่างที่บอกว่าเราเริ่มต้นจากปู่มุนีนะคะที่ท่านอยากช่วย คือช่วยอะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆที่จะเข้ามาร่วมในที่นี้นะคะ ให้ยูทูบเบอร์มีรายได้นะคะ หรือว่าเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะให้รายได้กับลุงเนาะเราก็ได้มีโอกาสเข้ามา แล้วก็ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณลุงป้านะคะ ขอบพระคุณยูทูบเบอร์พี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆช่องเลย แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยก็คือ FC ทุกๆท่านนะคะที่เมตตานะคะ ก็สนับสนุน วันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะคะ แล้วก็ <laughs> รู้สึกยินดีมากๆที่จะได้มามอบในส่วนของรายได้ให้กับลุงนะคะ ตลอดระยะเวลาที่เราช่วยกันทำตลาดมาประมาณ2 เดือนหรือ2-3 เดือนนะคะ3 เดือนก็เป็นเงินก้อนแรกนะคะ ที่รีอาจะได้มอบให้ลุง
แทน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 
ป้ายที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าใครได้จับแล้วก็จะได้จับอีกนะครับที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับถ้าใครได้จับแล้วก็จะได้จับอีกนะครับ
โอ้โห โอ้โห
สิ่งที่เรานะครับได้มอบให้กับลุงด้วยความ รักด้วยความอยากให้เนาะ
อนุญาตมีคนอยากร่วม
อะไรนะ
มีคนอยากร่วม
อ๋อปูมาปูสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับดีใจกับลุงกับป้าด้วยนะครับ
แล้วมาแบบนี้นี่ให้ผมทำไงนี่
สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับร่ำรวยร่ำรวยครับสวัสดีครับผม
ผลิตภัณฑ์รีอานะครับที่เคยนะครับ ที่เคยมอบนะครับสิ่งดีๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าคอมมิชชั่นนะครับ ตอบแทนนะครับที่เป็นเงินก้อนใหญ่นะครับ ที่ผ่านมานะครับ ลุงพลคนนี้นะครับ ขอขอบพระคุณนะครับบอสโนบอสแนนนะครับ นักสู้นะครับแล้วก็ต้านะครับ แล้วก็ทีมงานรีอานะครับทั้งหมดนะครับที่ได้รู้จักกันนะครับ ที่ผ่านมานะครับมีแต่เรื่องดีๆนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับตอนที่เราได้ ทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ ก็เป็นเรื่องดีๆที่มันเกิดขึ้นนะครับ ระหว่างลุงนะครับลุงพลนะครับแล้วก็ ผลิตภัณฑ์รีอานะครับ ก็ วันนี้นะครับวันนี้ก็น่าจะถึงเวลานะครับน่าจะถึงเวลา มันสมควรนะครับ เพราะทุกอย่างก็เดินทางมานะครับนานพอสมควรนะครับ วันนี้ลุงพลก็ ขอประกาศนะครับประกาศผ่านไลน์นี้นะครับว่า นับจากวันนี้นะครับ ลุงพลไม่ขอยุ่งเกี่ยวนะครับไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รีอาอีกนะครับ ครับ วันนี้ลุงพลขอประกาศนะครับ ว่าลุงพลจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์รีอาอีกนะครับ จะบอกว่าลุงพลใจดำนะครับจะบอกว่าลุงพลใจดำนะครับ ก็คงจะเป็นเวลานะครับอันสมควรนะครับที่ จะได้บอกลานะครับ กับผลิตภัณฑ์รีอานะครับอวยพรนะครับให้กับ บริษัทรีอานะครับ โชคดีมีชัยนะครับ ก็สำหรับลุงพลเองนะครับ ก็คงจะ ตั้งหน้าตั้งตานะครับ ทำความดีต่อไปนะครับ